ธรรมะคือคุณากรคำสอนพุทธศาสดา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรงคง
ศาสนาอื่นส่วนมากจะจบแค่สวรรค์ไปอยู่กับรับใช้พระเจ้าหรือไปรวมกับพระเจ้าก็แล้วแต่อย่างปรัชญาสูงสุดของพราหมณ์อหังพรหมสมิแม้ตัวข้าก็เป็นพรหมแล้ววัฏสงสารเหมือนกันแต่อธิบายคนละแบบถึงไกลวันก็คือว่าไอ้ตัวเรา อาตมันอาตมันตัวน้อยไปรวมกับปรมาตมันหรือพรหมันจบแต่ของยิวคริสลามท่านพระเจ้าองค์เดียวกันนะพระยะโฮวา God อัลเลาะห์ก็คือองค์เดียวกันอันนั้นรวมมาท่านไม่ได้ท่านเป็น creator เราเป็น creation ไปอยู่รับใช้พระองค์อยู่ในสวรรค์นิรันดรท่านอาจารย์พุทธทาสเองใจกว้างแค่ไหนสุดยอดแค่ไหนตอนมีความขัดแย้งระหว่างศาสนาพุทธคริสต์ท่านบอกเลยผมจำได้ออกวิทยุมาสามสิบกว่าปีท่านบอกเป็นความอายุติธรรมอย่างยิ่งถ้าจะบอกเพียงว่าพุทธศาสนาดีเพียงเท่ากับศาสนาอื่นย้ำสามครั้งเลยนะครับเพราะของเราไม่ได้ติดสวรรค์ไม่ได้ติดนรกไม่ใช่เอาสวรรค์มาล่อเอานรกมาขู่เราถึงนิพพานถึงต้องบอกเมื่อกี้ถ้าพระคนไหนไม่กล้าสอนนิพพานไม่กล้าสอนว่านิพพานเป็นอนัตตานะท่านสึกจากเป็นพระไปไม่ต้องมีพระพุทธเจ้าไม่ต้องมีเขาไปถึงอรูปฌานสี่อรูปฌานสามอรูปอุทกดาบสพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนฌานเก่งกว่าเขาพ้นทุกข์เท่านั้นที่เหนือกว่าเขาเพราะฉะนั้นเจ้าคุณพรหมถึงบอกว่า ใจกว้างชาวพุทธคนไทยใจกว้างนะแต่อย่าปัญญาแคบถ้าปัญญาแคบก็คือหมด
โอเคมีคนอื่นอ่ะอ่ะ อ่ะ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 เชิญเชิญพระคุณเจ้าครับ อ่าได้ได้ได้ยินจะได้มี เชิญนิมนต์นิมนต์เลยครับ
ขอ ขอบคุณผู้จัดดำเนินรายการแล้วก็วิทยากร ที่ ให้ ความรู้แล้วก็ ผมจะขอ ขอเวลานิดหน่อยนะเพราะว่า วิทยากรในเวลายี่สิบนาทีผู้ร่วมสัมมนาก็ไม่ได้ยี่สิบนาทีเลยก็ขอขอทำความเข้าใจนิดหน่อยนะ รูปแรกนั้น
เอาสัก
ที่ พูดว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะบรรจุในรัฐธรรมนูญไม่ต้องบรรจุนะแล้วเป็นศาสนาแห่งโลกก็เป็นแล้วนะประชุมพุทธโลกมาตั้งสิบเอ็ดครั้งแล้วผมก็ร่วมประชุมครั้งที่เก้าสิบ สิบเอ็ด พระพรหมบัณฑิตก็เป็นประธานมาตลอดครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สิบเอ็ดเป็นศาสนาแห่งโลกแห่งสหประชาชาติอยู่แล้ว อัญญาโกณฑยะพราหมณ์มาทำนายบุคลิกลักษณะเจ้าชายสิทธัตถะก็ทำนายเป็นอย่างเดียวว่าจะเสด็จออกบรรพชาเป็นศาสดาเอกของโลกจะไม่ได้ครองราชย์ อาจารย์วเดชก็พูดเรื่องธรรมะละเอียดถูกต้องมากเลยขอชมเชยเพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นสหายร่วม เรื่องรัฐธรรมนูญมาด้วยกัน ฉะนั้น ที่ว่า ศาสนา ต้องบรรจุในรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นนิตินัยนั้นก็เพื่อจะได้ออกกฎออกกฎหมายเป็นกฎหมายลูกเพื่อจะได้งบประมาณเพราะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เบี้ยครองชีพพระเนี่ยสองพันห้าร้อยแต่ไปจำพรรษาเนี่ยพอกลับมาเนี่ยบอกว่าถวายค่ารถห้าพันบางทีก็เหลือสองพันน่ะท่านเล่าให้ฟัง แต่ปีนี้เป็นพยานแต่มารู้จักหัวหน้าชุดในสามจังหวัดเนี่ย รู้จักหมด แต่ว่ามีห้าห้าพันห้าพันจริงรูปเดียวแต่นอกนั้นไม่ทราบว่าจะครบหรือไม่ครบห้าพันคารถกลับฉะนั้นอาจารย์วัชชัยเพิ่งขยับใหม่เพราะว่าพูดมาก แล้วก็มีโอกาสที่สุด แล้วก็มาท่าน ผู้ดำเนินรายการ ท่านอาจารย์รูปแรกพระ มหา วัดชนะสงครามผมไปเรียนกับสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ปีร้อยเก้าครับที่ต้นจันทร์สมัยโน้น แล้วก็บอกว่า ไปหาพระก็ท่านก็เล่าบอกว่าแจกประหลัดขิกแจกน้นแจกนี้แต่ว่าของอาจารย์ผู้ดำเนินรายการมี ข้อหนึ่งว่าต้องทำรุ่นเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นกู ให้มึงรักกัน อันนี้ถ้าพูดไปแล้วนะก็ขัดแย้งถ้าจะพูดไปแล้วพูดตรงไปตรงมาพูดตรงๆเลยว่าเมืองไทยมีสองนิกายมีสัตว์มีมีนิกายมหานิกายธรรมยุตและสังหาวัตถุสี่ที่อาจารย์วรเดชพูดว่าสมานฉันท์และใครก็พูดนะที่พูดนะที่พูดอาอาจารย์นะอาจารย์นะได้ยินชื่อมาหนังสือก็เคยเห็นมาเยอะว่าให้สมัครสมานสามัคคีจะสมัครสมานสามัคคียังไงพระสงฆ์ยังไม่ไม่สามัคคีเลยเราจะไปสอนไปเทศให้ใครฟังแล้วสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันจะไปคนละศาสนาคนละภาษาแต่มาไปมาแล้วกูเสตากใบน่ะที่ไม้แก่นน่ะไปมาแล้วเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆน่ะมันจะไปสามัคคีได้ยังไงก็พูดภาษาอะไรถ้าพูดไปแล้วก็ อาตมาก็เรียกว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณผู้ที่ได้สามารถจัด ห้องนี้นะพออาตมาเดินผ่านตรงนี้เนี่ยมาดูเป็นพันๆเที่ยวนะมาเจอหน้าคึกฤทธิ์ปราโมทย์ก่อนสิบสี่ตุลาเนี่ยนะสิบห้าตุลามาเจอเนี่ยหน้ารัตนโกสินทร์บอกป่วยการเมืองนอนอยู่โรงพยาบาลโอ้ยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตัวรู้แต่คึกฤทธิ์ปราโมทย์มาเจอหน้าตรงนี้เองอาตมาก็เดินจากเนี่ยถนนราชดำเนินไปถึงนู่นเกือบถึงป้อมวัดสะเกษเนี่ยยิงฆ่ากันนะสมัยนั้นสิบสี่ตุลาสิบห้าตุลาไปรบราฆ่าฟันกันเหนือใต้อีสานเอาละนี่มันเรื่องรัฐธรรมนูญไอ้ที่ผมพูดว่ากับอาจารย์วรเดชเป็นผู้เขียนข้อความอาตมาสืบหาจนพลิกแผ่นดินเลยว่าใครนะเขียนบทความไม่ถูกใจจริงๆเลยวันวิสาขบูชาสนามหลวงนั้นอาตมาจัดอภิธรรมทางไปรษณีย์ปีสุดท้ายที่จะมาเลิกจัดก็คือปีจำลองไปนั่งที่เต็นท์อาตมาดังด้านที่เหนือนะปีพฤษภาธมิฬที่มาเกิดกันนั่นนะ สุจินดาคาวยูนเป็นนายกอาตมาก็เลยมอบให้มหาเศรษฐีคุณวิสิทธิ์เนี่ยจัดตั้งอภิธรรมทางไปรษณีย์เป็นมูลนิธิอาตมาก็ยกให้แล้วอาตมาก็ไปทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละประธานธนาคารหมู่บ้านตามแนวพอดีที่พูดแล้วทำนะเนี่ยทำมาทำมาแล้วจนฟันหลุดฟันร่วงเกิดกองทุนหนึ่งแสนหนึ่งล้านเนี่ยไม่มีระบบมีวินัยไหมไอ้ประธานสตรี ที่จังหวัดพะเยาในผูกคอตายมารู้เหตุผลเพราะเรื่องการเงินบาทเดียวฆ่ากันตายมาแล้ว
ท่านท่านท่านเดี๋ยวขอสรุปได้แล้วผมพอพอพอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเตือนเราพูดมากแล้วเพราะว่า
สรุปสรุป
เพราะว่าพระเหมือนกันไม่ได้ยี่สิบนาทีอ่าตอนนี้เพิ่งสามนาทีนั่นเอง
ไม่ไม่ไม่คือคือจะผมจะได้เชิญท่านอื่นพูด
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เถียงไม่เถียงก็จะเสนอว่า
สรุปสรุปนะ
ถ้าจัดได้คราวหน้าเนี่ยควรจะเชิญโต๊ะกลมโต๊ะกลมนี่ต่างคนต่างว่าใครมีวิสัยทัศน์ใครมีอะไรที่จะมาร่างมาเขียนแล้วมาเสนอแล้วมาตั้งโต๊ะกลมเสร็จแล้วมามาพูดมาอะไรพูดอย่างนี้จัดอย่างนี้ก็ชมเชยว่าสามารถที่มาเช่าห้องนี้ได้ยกย่องชมเชยแล้วก็เคยแก้ปัญหาท่านด้วยนะท่านที่ผู้จัดนะแต่มาไม่ใช่แต่มารู้ว่าที่พุทธยันตีแต่มาก็รู้อะไรเป็นไรฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยตั้งโต๊ะกลมโต๊ะหมู่จัดเขาหน้านะมาคิดถึงจะสู้เขาได้ว่าอาจารย์ออเดได้เป็นเพื่อนนะ ประยุทธ์อาจารย์โนชานายกรัฐมนตรีเนี่ยคนของอาตมาร่วมงานด้วยเป็นอาจารย์สอนเสด้วย มีกำลังพลังหลายอย่างฉะนั้นขอพูดแค่นี้ไม่ต้องแนะนำมากไม่ต้องเสนอตัวมากเพราะไปทำสำเร็จมาแล้วเกิดกองทุนหนึ่งแสนหนึ่งล้านพระจิตอาสาจะบอกให้
ครับ
แล้วได้เงินยูเซฟมาหนึ่งร้อยล้านอ้าวปอนหมดอ่ะ
โอเคครับขอบคุณพระอาจารย์พระอาจารย์แนะนำเวทีหน่อยท่าน สรรพนามชื่ออะไร
อ่าอาตมาเนี่ยชื่อพระอาจารย์เกรียงศักดิ์
เกียงศักดิ์นะครับ
ฉายาอุตมะยาโนนามสกุลสุขจันทร์
ท่าน
จากวัด
ท่าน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 ชาญวิทย์ฮะคืออย่างงี้ฮะคือ
เดี๋ยวสิคุณเป็นใครเดี๋ยวคุณต้องมีเวทีจะถามสังกัดที่ไหนครับเขามีบันทึกเทป
อ่าจบแล้วอุรันชัยเชิญ เชิญเชิญ อ่า อ๋อสังกัดนะสังกัดไม่ได้ย้ายสังกัดคือจำพรรษาอยู่วัดพิชญาติสมัยรู้จักอาจารย์วรัญชัย
อ่าปัจจุบันนี่ครับ
อ่าปัจจุบันวัดตะล่อม
อ่าวัดตะล่อมโอเค
จำพรรษาสองพรรษา
โอเคครับอ่ามีใครที่จะแสดงความคิดเห็นสอบถามอีกไหมครับ
อ่าเจ้าค่ะ
ท่านท่านชาญวิทย์เดียวเดียวผมเข้าใจแล้ว
มีไหมครับ ไม่รู้นะพี่ไม่รู้
เดี๋ยวอาตมาขอนิดหนึ่งเนาะ
เออ
การประชุมครั้งต่อไปวันที่สิบหกนี่นะฮะวันที่สิบหกซึ่งกำหนดการไว้แล้วนะฮะประชาสัมพันธ์ไว้แล้วแล้วก็ขออนุญาตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันอาทิตย์ที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะในที่นี้ ก็มี นะคุณโยมเดือนนะฮะมาร่วม งานด้วย เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้เชิญเป็นเจ้าภาพการจัดงานซึ่งอาทิตย์หน้านี้ นะฮะแล้วก็คิดว่าครั้งหน้าคงจะมีวิทยากรที่เป็นที่มีชื่อเสียงรู้จักทางสังคมมาร่วมงานเพราะว่าแล้วก็สื่อมวลชนก็คงจะสนใจติดตามข่าวเพราะเชื่อว่า เราจะมีเวลาทำงานมากขึ้นเพราะว่าที่อาทิตย์ครั้งนี้ที่เราจัดนี่นะว่าฉุกละหุกมากทีเดียว นะฮะแต่ก็เป็นความตั้งใจสูงสุดที่อยากจะเกิดให้เกิดเวทีสภาประชาชนและต่อต่อไปเราจะมีประชุมกันทุกๆอาทิตย์นะขอ รับเป็นเจ้าภาพได้ไหมคุณโยมเดือน ลุกขึ้นหน่อย
เอางี้ ถามงี้อ่ะ
อ่า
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 ผมผม
นะได้นะคุณโยมนะอ่าได้อาทิตย์หน้านี่นะ
เอออ่ะ
อ่าผม
มีเจ้าภาพจัดประชุมเป็นที่เรียบร้อย
อ่าผมขอขอขออนุญาตท่านชาติวิทย์ผมอยากจะขอนมัสการพระคุณเจ้าท่านพระครูประหลัดเนี่ยนะท่านจะเชิญแต่วิทยากร อย่างเดียวนะมันไม่เพียงพอ ต่อไปนี้การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อให้คนมาฟังนะก็สำคัญเหมือนกันต่อให้ท่านเชิญนักพูดเลอเลิศวิวิทสมาลาเลือดสแมนแตนจะคุยกันว่าจะเชิญสื่อมวลชนจะเชิญสื่อมวลชนมาทำข่าวอย่างไรจะเชิญคนมาฟังข่าวอย่างไรอาจจะคนมาร่วมอย่างไรจะประชาสัมพันธ์อย่างไร ถ้าไปเอาแต่คนนักพูดท่านพระเจ้าหรืออะไรเป็นวิทยากรเก่งๆ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจคุณ
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เดียวแต่ว่าคนฟังไม่มีอันนี้เสีย
เอาพอกันพอ เอาปัญหาเรื่องภายหลังเอาไว้เราเราอย่ามาพูดในเวทีเอาพูดเนื้อหาสาระ
อ่า ใช่ พอฟังงั้นนี่สำคัญ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมารับแทนมารับช่วยพระอาจารย์เทระเนี่ย
อ่า
สองวันการสื่อมวลชนเนี่ยผมเชิญทุกค่ายใช้อีเมลนะฮะที่ผมมีส่วนตัวอยู่แต่หลังจากนั้นผมก็ไปประชุมปกเกล้าสามวันได้มาขนาดนี้ในเครือข่ายก็ส่งไลน์ไปอะไรก็แล้วแต่ผมทำทุกอย่างที่ผมเคยทำนะฮะไม่ใช่สักแต่พูดนะครับผมออกทั้ง ส่วนคอลัมน์อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่น้องพี่เขาจะช่วยไม่ช่วยอีกเรื่องหนึ่งแต่ปัญหาที่กระแสตอบรับกลับมาทางทางโทรศัพท์ผมเนี่ยเขาจะถามว่า เฮ้ยพี่ขออนุญาตหรือยังพวกสื่อนะ ขออนุญาตยังผมก็บอกว่าขออนุญาตแล้วเอาหลักฐานมาให้หน่อยจริงๆแล้วทางกองแม่ทัพภาคหนึ่งเขาก็ส่งใบอนุญาตให้ผมแล้วแต่ยังไม่มีลายเซ็นนะผมก็ไม่สามารถนั่นหรอกเพราะฉะนั้นเมื่อเช้าเนี่ยผมมาตรวจ พี อาร์ แม้แต่มติชนน้องผมเป็นบกอยู่ก็ไม่มีข่าวนั่นไม่ใช่สาระแต่สาระวันนี้แล้ววันที่สิบหกก็ว่ากันอีกทีแต่วันนี้คนร้อยกว่าอาจารย์พระครูประหลัดธีระท่านก็โอเคท่านเอาพระมาก็สมหัวข้อในเชิงวิถีพุทธพระเยอะกว่าโยมมันก็ตรงเป้า นะฮะตรงเป้าโอเคครับนั้นเพราะฉะนั้นการช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยผมบอกแต่ไหนแต่ไรแล้วเรื่องต่างๆถ้าไม่ topic หรือไม่อะไรเนี่ยแม้เราประชาสัมพันธ์ไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการสนองตอบรับเพราะเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราก็อยู่ในการขออนุญาตซึ่งเขายังไม่เข้าใจว่าขออนุญาตได้หรือไม่ได้ถ้าเข้ามาเขาอาจจะถูกทุนตัวไปเหมือนอาจารย์นิธิเหมือนที่ธรรมศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นแต่วันนี้เข้าใจแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาของกรมนของชาติสงครามของกองทัพก็มาฟังวันที่สิบหกก็โทรมาแล้ววันที่สิบหกเขาจะเขาจะส่ง ทางกองทัพบกอนุสานุศาสตร์เลยอาจารย์เขาเรียกอะไร อนุศาสนาจารย์มาร่วมเวทีด้วย วันนี้เขาไม่ทันแต่งวดหน้าเขามาแสดงความเห็นในเชิงพุทธของ ในส่วนภาคทหารอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันครับไม่ไม่ใช่ว่าสักแต่พูดหลังเวทีมีใครจัดสอบถามถ้าไม่มีผมจะให้ข้างบนสรุปแต่ละคนเพราะว่าเวลาเราพอผมทราบมาเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงไม่งั้นเขาจะชาร์จเพิ่ม สี่โมงครึ่งที่ที่ทางโรงแรมเขา limit จำกัดมีสอบถามไหมครับมีสอบถามไหม
อีกอย่างหนึ่งนะฮะการจัดงานในครั้งนี้ยอมรับว่า มันเป็นกระแสซึ่งรัฐบาลเขาพูดถึงทำให้คนกลัวมากทีเดียวอยากจะฝากเรื่องนี้ไปถึงว่าถ้าหากว่าจะเปิดพื้นที่ ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปฏิรูปตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด นี้นะฮะ ว่า ก็พูดมาตรงๆเพราะว่า ยอมรับว่าเราทำงานสื่อสารไปขนาดนี้แต่ว่าสู้กระแสสื่อหลักไม่ได้เพราะว่า คนกลัวนะฮะแม้แต่วิทยากรหลายท่านก็กลัวนะครับ <laughs> นะฮะแต่ว่าที่มานี่ แล้วก็หัวใจสิงห์ทั้งนั้นนะครับ นะฮะแล้วก็ทุกท่านที่มานี่ก็นับว่านะฮะหัวใจเพชรกันทุกคนนะครับ
อืมดีครับดีวันนี้ก็ถือถึงว่าจุดพลุจุดประกายสำหรับ
เออฉันเป็นประชาชนแท้ๆเนี่ยนะคะคือเอ่อในการที่ปฏิทำรัฐธรรมนูญมาสองครั้งเนี่ยทั้งปี สี่สิบ แล้วก็ทั้งปี ห้า ห้าสิบ ห้าสิบเนื้อเท่าไหร่เนี่ยนะคะดิฉันก็เคยที่จะเข้าไป เอ่อเป็นผู้ที่มีการเสนอข้อคิดเห็นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องเรียนฟรี สิบสอง ปีเนี่ยต้นคิดก็คือมาจากดิฉันนะคะแล้วก็เรื่องเอ่อการยกเลิกภาษีลูกกตัญญูตลอดจนสิทธิเด็กสิทธิผู้พิการต่างๆเนี่ยนะคะก็ดิฉันก็เป็นผู้เสนอตั้งแต่ปี
เออไม่พูดได้ไง เข้าใจผมเข้าใจ
สี่สิบ นะคะทีนี้คือจะขอว่าไอ้ สิบสองปี
ไม่ไม่พูดได้ไง
เอ่อเรียนฟรี สิบสอง ปีเนี่ยไม่ใช่ว่าขอขอ
อะไรกัน
สิบสอง ปีจริงๆเพราะดิฉันทวงมาทวงถามว่าคือคุณอย่ามาคิดค่าเรียนคอมพิวเตอร์คุณอย่ามาคิดค่าเรียนภาษาอังกฤษคุณอย่ามาคิดค่าเรียนโน่นนี่นอกอะไรมากมายไม่ใช่
ดูถูกกำลังใจมาก
ที่เราต้องการให้เรียนฟรีนี่คือหมายความว่า
เดี๋ยวผมพูดใหม่ ผมพูดไง
เราจะพัฒนาเด็กไทยของเราเนี่ยให้มีความฉลาดให้มีเป็นคนดีให้อะไรต่างๆ คือคือ ทุกหมายถึงว่าไม่ต้องให้เขามาเสียอะไรอีกแล้วไม่ต้องให้พ่อแม่มาเสียอะไรคือพ่อแม่ที่ให้เรียนฟรี สิบสอง ปีหมายความว่าให้พ่อแม่มีสตังค์เก็บเอาไว้เพื่อที่ว่าครบ สิบสอง ปีแล้วเนี่ย
รู้แล้ว
จะได้ไม่ต้องไปเป็นกู้หนี้รัฐบาลมาเรียนเพื่อพ่อแม่จะได้มีเงินไปส่งเงินให้ให้ลูกเนี่ยจะเรียนวิชาชีพหรือจะเรียนมหาวิทยาลัยหรืออะไรหรือจะหรือจะเปิดร้านหรืออะไรก็จะได้ทำไปหรือจะไปตั้งอาชีพอะไรหรือว่าให้ลูกต่อสายอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ก็ทำไปนะคะอันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเอ่อเอ่อการที่ว่าดิฉันจำเป็นต้องมาตรงนี้เพราะว่าเอิญเปิดวิทยุได้ยินแล้วก็ดิฉันก็นึกเอ่อมีความกดดันอยู่ว่าเอ่อรัฐบาลเราเนี่ยความจริงคอสอชอก็ชอบเหมือนกันเพราะทำให้คนไม่ต้องมามาปะทะกันนะคะดิฉันก็ชอบนะแต่ทีนี้ว่าพอไปไปเนี่ยพอฟังฟังข่าวไปไปเหมือนกับว่าจะมีคล้ายๆกับมีมีพรรคพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็คิดว่าอยากจะบอกว่าคุณน่ะไม่ใช่คนที่ smart ชุดเดียวหรอกประชาชนเนี่ยที่เขาทำงานทำมาหากินหรือทำอาชีพอะไรมีประสบการณ์แม้กระทั่งคนจบปสองปสี่เขาก็ smart คุณอย่าไปคิดว่าคุณต้องเป็นคนกลุ่มของคนคุณหรือคนที่คุณเลือกถึงจะ smart ขึ้นมาที่จะมาทำรัฐธรรมนูญไม่จำเป็นหรอกค่ะ ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยที่เขาได้ได้อยู่ทั้งทำงานมาแล้วได้รับรับรู้ความรู้สึกร้อนหนาวต่างๆทำงานทั้งในประเทศทำงานทั้งต่างประเทศมาอะไรเนี่ยเขา smart ไม่แพ้คุณหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคุณอย่าคิดว่าคุณจะเอาคนกลุ่มเดียวขึ้นมาคุณต้องฟังความเห็นของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนแท้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะเอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าดิฉันก็มีความเห็นว่าอยากจะให้เปรียบเทียบว่าตอนที่ยังในรัฐธรรมนูญเราเคยบัญญัติว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติกับตอนที่เราไม่ได้บัญญัติให้เป็นศาสนาประจำชาติแล้วเทียบนิสัยประชาชนดูสิว่านิสัยของประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเป็นอย่างไรการที่เอาวิชาหน้าที่ศีลธรรม หน้าที่พลเมืองออกไปศีลธรรมเอาออกไปจากการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ไม่ทำให้เราไม่รู้รากของเราว่าเรามาจากไหนทั้งๆที่ต่างประเทศทุกๆชาติเนี่ยเขาต้องเรียน นะคะเขาต้องเรียนประวัติศาสตร์รู้รากของเขาว่าเขามาจากไหน ทุกชาติเขารู้ตัวของเขาเองหมดนะคะแต่ของเราไม่ให้เรียนไม่ให้รู้นะคะแล้วก็ศีลธรรมเนี่ยของเขาก็มีในศาสนาเขาเขาก็สอนของเขามาแต่เด็กพ่อแม่ทุกวันอาทิตย์พาลูกไปโบสถ์นะคะแล้วก็ของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ ถ้าเราจะตามฝรั่งเนี่ยช่วยเอาอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีๆของฝรั่งเนี่ยตามไม่ใช่เอาอย่างที่พ่อแม่ฝรั่งก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ยเกี่ยว ในในสิ่งความประพฤติที่ไม่ถูกต้องของลูกเนี่ยแล้วอันตรงเนี้ยมามาให้เราตามเนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็ผู้ที่จะชี้นำทางเยาวชนของเราเนี่ย ก็ควรที่จะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ว่าอย่างสมมุติว่าอย่างดิฉันเป็นอุบาสิกาอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรในฐานะที่ดิฉันอยู่ในศีลของอุบาสิกาดิฉันก็จะต้องถือศีลของอุบาสิกานะคะถ้าผู้ใดที่ถือศีลของอะไรก็ต้องถือศีลอันนั้นเนี่ยให้มันแม่นแล้วก็เดินตามเส้นทางนั้นเนี่ยให้ชัดเจนชัดเจนไม่ใช่ว่าเอามีอย่างโน้นอย่างนี้มาแลกกันไม่ใช่ถึงไม่แลกแต่เอาชีวิตเข้าสู้อันนั้นน่ะจิตวิญญาณเข้าสู้นะคะดิขอโทษนะดิฉันใช้คำว่าจิตวิญญาณเพราะดิฉันสมัยก่อนนี้ดิฉันเคยแปลคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วดิฉันหาคำที่มันจะลึกภาษาไทยบางทีเราก็ยังขาดอยู่นะคะ
อ่า สุ ครับ
ดิฉันหาคำที่มันจะลึกที่จะรวมเข้าไปคำว่าทั้งจิตและวิญญาณรวมเข้าไปเนี่ยดิฉันนี่แหละค่ะคือผู้ที่คิดคำว่าจิตวิญญาณคนแรกละค่ะ
ครับขอบคุณครับขอตบมือให้คุณพี่ผู้หญิงเลยครับครับเอ่อก่อนที่จะข้างบนคุณวรัญชัยจะพูดไหม
นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ช่วงเวลานี้นะฮะจะมีอยากจะฝาก
เอาพระเอาพระจากอินเดียก่อนเดี๋ยวผมก็พูดสั้นๆ
เดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะฮะว่า เนื่องจากเราจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชนนะครับยังไงท่านผู้มีความรู้ยังไงฝากลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเวทีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆนะครับเพื่อไปเสนอต่อสปช.ในโอกาสต่อไปนะครับนะฮะ
อ่ะนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
นิมนต์
นมัสการพระคุณเจ้าและก็เจริญธรรมญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพชื่อพระมโนธรรมพุทธศาสนานิกายวัชรยานพรรษาที่ผ่านมาอยู่ที่วัดท่าช้างหมู่ที่สองตำบลนาพรุอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกเฉพาะชื่อบอกเฉพาะนิกาย ก็แคบไปขอบอกกับท่านทั้งหลายว่านับตั้งแต่รู้จักพระพุทธศาสนา กิจกรรมที่กระทำเป็นหลักกิจกรรมที่กระทำเป็นหลักอาตมากำลังกระทำเรื่องแก้ไขพระราชบัญญัติสงฆ์ส่วนรายละเอียดจะไม่พูดณที่นี่เพราะว่าไม่ใช่การ เพียงแต่บอกให้ท่านทั้งหลายว่า อาตมาพระมโนธรรมนี่แหละทำเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังอยู่ติดต่อกันมาหลายปีแล้วแต่เมื่อมาพูดถึงประเด็นที่ว่า เราเกี่ยวกับเรื่อง
พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไร
ให้ได้มีความสุขในเชิงพระพุทธศาสนาขอสรุปในประเด็นนี้ว่า
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร
ขอให้เราทั้งหลายขอให้เราทั้งหลาย
บ้าตามเหลือไอ้นี่
ขวนขวาย ที่จะทำให้พระพุทธศาสนาในประเทศของเราเนี่ยมันแข็งแรงตอนนี้มันยับเยินหมดแล้วช่วยกันรื้อฟื้นให้พระพุทธศาสนามันแข็งแรงก็ต้องการอย่างนี้แหละรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ที่คาดว่าปีห้าเก้ามันจะเสร็จนี่แหละช่วยกันมองด้วยว่ามันเอื้ออำนวยที่จะทำให้พระพุทธศาสนาแข็งแรงหรือไม่ฝากไว้กับท่านทั้งหลายและกฎหมายลูกต่างๆก็ตามกฎหมายลูกของรัฐธรรมนูญน่ะมันเอื้ออำนวยให้พระพุทธศาสนาแข็งแรงหรือไม่และกฎหมายอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กล่าวในข้างต้นพระราชบัญญัติสงฆ์เนี่ยขอฝากท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายช่วยกันขวนขวายศึกษาว่ามันควรจะแก้ไขกันหรือยัง
มีบ้า
และควรจะแก้ไขประเด็นใด นี่คือสิ่งที่ขอฝากฝังเอาไว้ ถ้าหากว่าเราทั้งหมดในชาติช่วยกันคนละไม้คนละมือที่จะทำให้พระพุทธศาสนาแข็งแรงความอยู่รอดของประเทศความร่มเย็นเป็นสุขมันจะเกิดขึ้นได้แต่ณบัดนี้กาละนี้ยังมองไม่เห็นทางเลยว่ามันจะฟื้นได้ก็ขอเรียกร้องต่อท่านทั้งหลายจงใส่ใจในรัฐธรรมนูญใส่ใจในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาอย่าทำเป็นธุระไม่ใช่คนไทยนี่แหละมีอุปนิสัยที่ทำเป็นธุระไม่ใช่เป็นประตูแห่งความล้มเหลวของชาติขอให้นึกถึงเวียดนามนึกถึงเกาหลีนึกถึงญี่ปุ่นคนตะวันออกเหมือนกับเราอ่ะวัฒนธรรมของเขาแข็งจึงทำให้ประเทศของเขาอยู่รอดได้อย่างมีสง่าราศีคนไทยเราจงเลิกจากการปล่อยปละละเลยจงเป็นผู้ที่มีวัฒนธรรมแข็งเหมือนเวียดนามเหมือนเกาหลีเหมือนญี่ปุ่นแล้วประเทศของเราจะรอดได้ ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณ
สาธุสาธุเอาเชิญครับเชิญพี่ครับเดินไปที่ไมค์ไม่มีไมค์ก็เดินไปที่ไมค์เลยครับ
ปัญหาของชาติด้วยศีลสมาธิมีริโอตปะสามัคคีพร้อมทั้งมีธรรมังสุจริตตังเจเลครับ ฟังท่านพูดมาหลายท่านก็ล้วนที่ หลักการที่จะทำให้มีความสุขนั้น ก็คือความสุขใจความสุขทั่วไปคือความสุขย้อมสีแล้วท่านอาจารย์ประวิตรพูดถึงท่านพุทธทาสท่านจะคนภูมิ ผมก็เป็นที่ประทับใจผมเพราะพุทธทาสกล่าวว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศมนุษยชาติจะเลวร้ายป่าเดรัจฉานเพราะหลงกินหลงกามหลงเกียรติเกียรตินิพพานล้วนดื้อด้านไม่บังคับยับยั้งใจ อาชญากรรมจะกระหน่ำลงบนโลก มีเลือดโชกแดงฉานและซ่านไหลเพราะหลงกินหลงกามตามกันไป หลงเกียรติก็ไม่ได้ให้พอตน อยากครองธรรมครองโลกโยกกันใหญ่ ไม่มีใครเมตตาใครให้สับสนขอให้ศีลธรรมกลับมาพาผู้คนให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทันเวลาอันนี้ครับเป็นข้อสำคัญที่สุดขอขอฝากท่านผู้มีเกียรติได้อ่านเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงท่านก็บอกว่าไม่ใช่เศรษฐกิจทางเลือกแต่เป็นเศรษฐกิจทางรอดพอผมก็เห็นด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเพียงพออยู่เพียงพอคู่ความดีมีเหตุผล มีคุณธรรมค้ำจุนหนุนกมลคิดแยบยลเดินข้างทางสายกลางไม่ฟุ่มเฟือยเฉยแฉะและติดกับวัตถุทับนิยมกินสิ้นหมองหมางต้องแน่แน่วตามแนวทางคิดแบบอย่างเศรษฐกิจชีวิตพอครับและขอสนับสนุนที่พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกเรามักจะเรียกผิดบางคนเรียกว่าศาสตราจารย์ไม่ใช่ครับมีคนเดียวในโลกคือพระพุทธเจ้าเป็นกี่ประเทศก็ช่างเป็นผู้ทรงคุณเป็นคนมีความรู้แต่ไม่ใช่ตรัสรู้คนที่ตรัสรู้มีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าผมขอฝากไว้ด้วยเพราะฉะนั้นจะไปสู้กับใครไม่ต้องกลัวเพราะมีคนเดียวในโลกที่ตรัสรู้นอกนั้นรู้ไม่จริงพระพุทธเจ้าเป็นคนรู้แจ้งรู้จริงรู้จักรู้จบแล้วก็รู้จริง มีคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราภาคภูมิใจครับที่เพราะเรามีพระบรมครูคนเดียวคือพระพุทธเจ้า ประทานโทษ <coughs> ผมจะขออภัยท่านด้วยคือที่ผมไม่อยากพูดเพราะผมไม่สบายผมเป็นโรคหัวใจอยู่ที่จะตายตรงนี้เพราะฉะนั้นขอยุติไว้เพียงแต่เท่านี้ขอขอบคุณมากครับ
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ผมก็กลัวเหมือนกันนะโรคหัวใจโอ้ท่านเยี่ยมมาก มีใครอีกไหมครับถ้ามีใครผมจะให้ข้างบนเป็นรอบที่สองแล้วก็ปิดเวทีนะฮะ
ครับท่านนมัสการพระเดชพระคุณทุกรูปแล้วก็สวัสดีท่านผู้อภิปรายทุกท่านนะครับก็ผม อาจารย์ Dr.Saen Chadaram นะครับ ที่มาวันนี้ก็ได้ข่าวจากท่านอาจารย์วรเดชอมรวรพิพัฒน์ ท่านว่ามีอภิปรายที่โรงแรม ผมก็เลย ที่จริงก็เรียนถามท่านนะครับว่า ก็คงเหมือนกับที่ท่าน หลายๆท่านได้พูดไปว่าประชาชน คงจะยังอยู่ในระหว่างที่ หวาดหวั่นอยู่ว่าได้รับอนุญาตหรือยัง ผมเองก็ ก็ถามท่านอาจารย์วรเดชอมรวรพิพัฒน์แล้วแล้วก็ตัดสินใจว่า น่าจะมา แล้วก็ได้กระจายเสียงออกไปทางวิทยุพลมสอง เอ เอ็ม เก้าหกสาม ด้วย นะครับ ซึ่งออกอากาศไปสองครั้งช่วงเที่ยงครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามก็ถ่ายทอดพระคุณเจ้าที่อยู่บนเวทีออกอากาศไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะ ออกไปเท่าที่โอกาสจะมี ก็เห็นใจที่ผู้จัดในครั้งนี้นะครับที่กล่าวว่าคงจะไม่สามารถที่จะแจ้งข่าวได้ทั่วถึง แล้วก็โดยเฉพาะสื่อสารมวลชน ผมเองก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในแง่ของ พระพุทธศาสนากับอาชีพสื่อสารมวลชนระดับปริญญาเอกของมหาจุฬา ผมเข้าใจระบบว่าปัจจุบันนี้นะครับสื่อสารมวลชนโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ภายใต้ระบบทุนนิยม ในเมื่อเจ้าทุนหรือเจ้าของทุนให้ทิศทางอย่างไรก็จะไปอย่างนั้น อันนี้คือส่วนที่เป็นความจริงนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ ในส่วนที่ผมได้ทำลงไปนั้นเป็นในนามของสื่อ จะเรียกว่าสัจจนิยมก็ใช่เพราะว่าเรานิยมความถูกต้อง
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาส นา
น้ำรุ่ง เรือง เมือง